มามีมาแล้ว
อุ้ยโทมัสยิมอ่ะ
อุ้ยโทมัสยิมอุ้ย น่ารักว่ะลูกใครวะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมกันวันนี้นะคะ
เก่งมากวันนี้ วันนี้เก่งมาก แม่มาแล้วจ้า โอ้ยลูกแม่น่ารักมาก
อันนี้ก็คือโทมัสถูกเฮ้ย จะกลับไปทำงานด้วยนะคะ
ไม่กลับแล้วค่ะ
นะถ้าผมมีอะไรเกิดขึ้นนะ เนียนๆนิ่งๆไปเลย ไปห้องน้ำมา ออฟฟิศอยู่แถวนี้
ตาย
พี่ชื่ออะไรคิรับพี่ชื่อ
ม
ขอบคุณทุกคนมากค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย หนูยิ้มบ๊ายบายลูก